พาไปบ้านไอติมนายกะทิสาขาตราดเชื่อเลยว่าเป็นร้านประจำของใครหลายๆคนอยู่แล้ว
เชื่อ
ใครมาถนนคนเดินวันเสาร์ก็อย่าลืมแวะนะ มีให้เลือกถึง 8 รสชาติ เป็นถ้วยสำเร็จ 30 หรือจะใส่โคนก็แค่
บาท
10 บาทเองอะเหลืองอลามขนาดนี้ทุเรียนชัวร์
กินทุเรียนเย้ายวน
ใครมาร้านนี้ก็พลาดกะทิเข้มข้นไม่ได้อยู่แล้ว ถูกใจสายรวมมิตรชาเขียวชาไทยช็อกโกแลตกาแฟ
เผือก ชอบแบบไหนสั่งเลย
ใครชอบแบบทรงเครื่องก็ได้ 2 รสชาติ
ถ้วยละ 30 บาทได้อะไรบ้าง
แถมท็อปปิ้งจุกๆ 3 อย่างด้วยซอสช็อกโกแลตและคาราเมลถ้ายังไม่จุใจเป็นสกู๊ปสกู๊ปละ
ราด หรือ สั่ง
10 บาทบอกเลยว่าอร่อยทุกรสชาติ
บอก
ที่สำคัญเขาใช้กะทิจากเกาะช้างไม่หวานมาก
ที่ อร่อยนัว
น้ำช่อดอกมะพร้าวก็ชื่นใจ ใครติดใจซื้อกลับไปกินที่บ้านได้จะเอาไปใส่น้ำแข็งหรือว่ากินกับกาแฟดำรับรองว่าสดร้านเปิด 11 โมงถึง
ใจ จะเลย ร้านชื่น
1 ทุ่มมีสั่งไลน์แมนวันนี้มาที่ร้านเจอพี่คนสวยเขาบอกว่ากินทุกอาทิตย์กินแล้วสวยแบบนี้หนูมากินทุกวันเลยค่ะ
ด้วยนะ ถ้า